จังหวัดชัยนาท กรมชลประทานเตือน สิบเอ็ด จังหวัด หลังเขื่อนเจ้าพระยาเตรียมปรับเพิ่มระดับการระบายน้ำ วันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายธนันทิพิสารรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมชลประทาน ออกประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยา ฉบับที่ สาม ถึงผู้ว่าราชการ สิบเอ็ด จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยา ประกอบด้วย อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร จากการคาดการณ์โดยกรมชลประทานในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด วันข้างหน้า โดยในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานี ซี สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ จะมีปริมาณน้ำไหลผ่าน ปริมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที การคาดการณ์ปริมาณน้ำจากลำน้ำสาขามีปริมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งทำให้ปริมาณน้ำที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และทางกรมชลประทานรับน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานสองฝั่งในอัตรา สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กรมชลประทานมีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราระหว่าง เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันอีกประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ บริเวณคลองโผงเพง จังหวัดอ่างทอง คลองบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา ตลาดชิด ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดอยุธยา พื้นที่แม่น้ำน้อย โดยจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชน สำหรับปัจจุบันสถานีวัดน้ำ ซี สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ที่เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท มีปริมาณน้ำทางด้านเหนือเขื่อนอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าแปด เมตร มีปริมาณน้ำทางด้านท้ายเขื่อนอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร ซึ่งระดับน้ำห่างจากตลิ่งอยู่ที่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง เมตร และเขื่อนเจ้าพระยามีอัตราระบายน้ำ ผ่านเขื่อนอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงส่งผลทำให้สถานี ซี สาม บ้านบางพุทรา อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี มีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นอกจากนี้ทางกรมชลประทานได้มีการผันน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของ ลุ่มน้ำเจ้าพระยา รวมกันอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อลดผลกระทบต่อพื้นที่ทางด้านท้ายน้ำ ทั้งนี้หากมีปริมาณน้ำเหนือเพิ่มขึ้นจะส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะแจ้งให้ทราบต่อไปทั้งนี้ทางกรมชลประทานจะบริหารจัดการน้ำและควบคุมปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ดังกล่าว หาก เต็มศักยภาพดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำกรมชลประทานได้แจ้งเตือนให้ สิบเอ็ด จังหวัดในลุ่มน้ำเจ้าพระยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ธนพลแสงทองข่าวภาคจังหวัดชัยนาท พี พี News Thailand รายงาน